โมเจอในกองถ่ายพอดีเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาจีบฉันเขาจีบฉันได้ได้เจอแม่แล้วโมจะต้องให้ที่บ้านยอมรับให้ได้ทุกคนถึงจะแต่งไม่งั้นไม่แต่งถ้าเกิดว่าการมีลูกบุญธรรมโดยที่ผสมเองแล้วเราท้องเองหรืออะไรมันถูกกฎหมายขึ้นมาจะทำเลยค่ะฉันท้องไงก็เอาเอาน้ำเชื้อฝั่งบ้านเขาเอาไข่เราไง แฟนก็มีจ้ะไม่ใช่พลอยค่ะพลอยนี่โมเลิกเป็นเป็นปีแล้ว กับพลอยโมเลิกตอนก่อนที่จะโควิดแล้วก็ออกงานอีเวนต์ไม่ได้เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่โมพูดไปคือโมละหองละแหงกันใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมันเป็นการพูดคุยกันสองคนแล้วก็เลิกกันเงียบๆโมก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันและเปิดร้านอาหารด้วยกันก็คือเนื้อแอนเนย ซึ่งเราคุยกันแล้วว่าการเป็นเพื่อนของเราอ่ะ ทำธุรกิจได้ใช่ไหมถ้าทำได้ก็โอเค ต่างคนต่างแยกแยะได้ก็โอเคเราก็บอกเขาว่าเราก็ก็ก็มีใหม่เหมือนกันแต่ว่าโมคบคนนี้หลังจากสองเดือนไปแล้วที่โมเลิกกับพลอยคนนี้ถึงจะเข้ามาไม่มีค่ะไม่มีไม่มีซ้อนก็คือเราแสดงความมารยาทไม่ให้เขาเจอกันดีกว่า แต่ไม่มีใครมีปัญหากับใครค่ะโมไม่ได้ move on เร็วหรอกแต่โมแค่ยอมรับความจริงอะไรได้ง่ายแล้วพอดีคนเนี้ย โมเจอในกองถ่ายพอดีเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่ในกองแม่เบี้ยนี่แหละก็เลย เขาจีบฉันเขาจีบฉันเขาบอกว่าเขาอะคอยดูไอจีเราตลอดเวลาตอนที่เขารู้ว่าเรายังไม่เลิกกับพลอยเขาก็ไม่เข้ามาเขาว่าอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นคนดีเป็นคนทำงานเป็นคนขยันซึ่ง พูดคุยกันแล้ว passion อุ้ยโทษค่ะ passion มันเข้ากันง่ายแล้วก็ นิสัยต่างๆอะไรอยู่ด้วยกัน โมคบเข้ามาปีกว่าโมยังไม่เคยทะเลาะกับเขาเลยถ้าเกิดว่าจะคุยกับเรา แล้ว รับงานละคร ไม่มีเวลาว่างเผื่อเราก็คือเลิกกันเลยมันไม่ได้ไง แต่พอดีว่าเขาจัดการบริหารของเขาได้ก็เลยโอเค เคยบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดเราคบกันแล้ววันหนึ่งต้องเลิกกันก็คือจะไม่คบใครแล้ว คราวนี้โมจะคุยไปเรื่อยแล้ว ไม่คบเป็นแฟนแล้วไม่เอาแล้ว แก่แล้วพี่ อายุเยอะแล้วถ้าเกิดเราเจอคนที่อยู่กับเราไม่ได้แล้วจริงๆก็คือไม่เอาแล้วอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่กับน้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกโอ๊ยเหตุการณ์แบบนั้นไม่เกิดขึ้นกับชีวิตโมหรอก
อันอยู่ใน YouTube นะ
ได้ได้เจอแม่แล้ว
เจอแม่ด้วยเหรอเอ
โมจะต้องให้ที่บ้านยอมรับให้ได้ทุกคนถึงจะแต่ง ไม่งั้นไม่แต่ง คุณแม่ก็เจอแบบ คือช่วงนี้มันเป็นโควิดอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยให้ใครเข้าบ้าน แต่ก็มีมีมาหน้าบ้าน ก็รู้ว่าไปถ่ายรายการด้วยกัน รู้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันเท่าเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ มันก็ลำบากนิดนึง เรื่องทะเบียนสมรสไม่ได้ติดตาม แต่ว่าเรื่องเรื่องที่โมติดตามคือเรื่องการมีบุตรท้องเอง ลูกเกิดมาอย่างถูกกฎหมาย อันนั้นเอา แต่ว่าทะเบียนก็ใช่ ถ้าเกิดว่าการมีลูกบุญธรรมโดยที่ผสมเองแล้วเราท้องเองหรืออะไรมันถูกกฎหมายขึ้นมา จะทำเลยค่ะ ก็ถ้าลงหลักปักฐานแล้วเราก็เอาน้ำเชื้อฝั่งบ้านแฟนซะก็จบ อ่าไม่ต้องซื้อ
อ่ะแล้วใครท้องอ่ะท้องหรือเราจะท้อง
ฉันท้องไงก็เอาฝั่งเอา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 น้ำเชื้อฝั่งบ้านเขาเอาไข่เราไง ปีหน้า ปีหน้าฝากไข่แล้ว ฝากไว้ก่อน เขารู้เขาเป็นคนจ่ายเงิน ก็เดี๋ยวต้องไปเช็คร่างกายต้นปีหน้าอีกทีนึงอะค่ะ แล้วก็ดูสภาพร่างกายอีกทีตอนนั้นเพราะโมเป็นช็อกโกแลตซีสต์ด้วย กะว่าไม่เกินสามแปดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโมดูกฎหมายด้วย ไม่ไม่อยากให้เกิดมาแล้วแบบ
มีปัญหา
กฎหมายไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีไม่ได้ก็ก็ไม่ซีเรียสถ้ากฎหมายบ้านเราไม่รองรับนะคะ